จะมารีวิว ID ไก่ครับผม ID ไก่ผมเองครับผมนั่นมันใช่ ID แล้วครับผม
บ้าบ่บ่แม่น
บอกมีมึงอะกูรีวิว ID ไก่อยู่ มาเริ่มที่กด skin ปืนก่อน skin ให้ skin ปืน EVO ก่อน ก็ไม่มีลูกปืนนะผม แล้วก็มาดูที่ skin ปืนที่จะทำงานอีกปืนก็ทำงานที่สุดแล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่สไนจักรวาลผม ผมเป็นสไน เป็นสไนผมอะไรก็อยากหาซื้อผมก็หาได้เลยนี่ ID หลักผม ID หลักผมเองนะผมของตัวเองไร้สาระผม ID หลักผมเองครับผม ID หลัก นี่ ID หลักผมเองครับผม เดี๋ยวดูที่ skin ปืนที่มีก่อนนะ ที่มีปืนโกผมก็มีสอง skin ตัวคือก็มีเพียงแค่สอง skin ปรับแต่งอื่นก็ไม่ได้ปรับแต่ง ผมนะ คือไม่มี ก็มีแค่ skin เดียวก็จะหมดแล้วครับผม ก็มีแค่ skin เดียวครับผม อันนี้ประมาณมี skin เดียว อันนี้ skin M8 ของขึ้นใหม่บวก stat ก็คือ แม่นยำครับผมแล้วก็แมกกาซีนมันลบ reload ครับผมยิงยุงไม่มีครับยิงยุงก็ยิงยุงจริงครับอย่างที่พี่โพสพาซ่าพูดเลย เบี้ยวชิบหายเวน แล้วก็พาสมาครับผม ปืนนี้ก็ drop ครับผมแต่มันกาก อาร์โก้โหดดีครับผม ชื่อที่บ้านด้วยแต่เกมไม่เขียนเพิ่มเฉยเลย อันนี้ก็ฮาราปืนยาพาราที่พี่โพสพูดครับผมคาราฟอร์ครับผม แม่นยำแล้วก็อะไรเงี้ยลบแมกกาซีนไม่ได้ถามก็เรื่องของมึงครับก็เรื่องของคุณครับผม อันนี้ก็เป็นหมวดพวก ที่ใส่ skin นะครับผม ก็ skin มันโหดเกินอย่าหาใส่ครับผม ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ดูคลิปผมอยู่ก็ได้เห็นใส่ skin นี้อย่าเพิ่งใส่ผมมันกาก ไอ้ที่ก็มีอยู่แล้วครับผมคอมพิวเตอร์ไม่มี AC80 ที่หลักก็ไม่มี SVD ไม่เติมเหมือนกันครับผม คลิปหน้าจะมารีวิว ID หลักครับผม อันนี้ก็เป็น100นัดครับผม100นัดก็เป็น10 อันนี้ SMG ก็มีเพียงกระบอกเดียวถาวร อันนี้ใครที่มีก็ไม่ต้องใส่ครับผมเป็นปืนกากกากโซบกาก แต่บวก RBS ก็ไม่มีจริงครับผม ไม่มีพี90ไม่มี C25ปืนนี้แรงมากๆไม่มีอันนี้ ไม่ใส่ก็มีแค่สอง skin พอที่สอง พรุ่งนี้อาทิตย์พรุ่งนี้ แล้วก็สัปดาห์หน้า ของ skin นี้ก็จะหายไปครับผม แล้วด็อกเตอร์คู่ที่ยังไม่มีครับผมอัปเดตไอดีเก่าครับผม นี่ก็แม็กซิมเป็น skin นี่ก็เป็นหกตันก็มี skin ลูกซองก็ไม่มีเกือบหมดยกเว้นแม็กเกลือ เป็น skin ที่ ไม่มีอยู่ในตู้ผู้เล่นใหม่ผมสุ่มได้ครับผมบวก damage 1ครับผม แล้วก็ reload 2ลบแม่นยำครับผม แล้วนี่ก็ซองชาร์จซองชาร์จครับผม โอ้โหมี skin โซโก้ก็เป็นปืนยิงครับไม่มี skin ก็เล่นได้ ID หลักก็ไม่มีเอเวน อันนี้ซอง M590 ครับ แล้วเพื่อนๆกับผมก็ได้ตั้งฉายาให้ปืนนี้ว่าซองสักเบ้า และ AW ก็ไม่มีมีแค่ skin เดียวก็จะหมดอายุครับผม แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มี skin ครับผมมาดูที่ปืนพกก็ไม่มี skin ทุกกระบอกมาดูที่อาวุธระยะประชิดก็มี กระทะที่เหลือก็ไม่มีแล้วก็มีดบินก็มีครับผม หมัดก็ไม่มีอยู่แล้วพวก ID ไก่ไง ระบูดก็ไม่มีแค่ skin เดียวถาวร ระเบิดคนไม่มีซึ่งก็ไม่มีแล้วแต่เติมไปเล่นมา8 ล้านปีก็ไม่มี นี่ก็ไอซ์วอล นี่ก็เป็นพวกหน้าไม้ผม เดี๋ยวเราก็ไป ดูชุดของผม ก็จะมีผมนี่ก็ทรงผมนี้ทรงผมนี้ผมใส่ผมนี้แล้วกัน หน้าเพนหน้าก็ไม่มี แว่นไม่มีลายเพนหน้าไม่มีชุดมีแค่ นี้อันนี้ชุดผู้หญิงไม่ใส่ดีกว่าครับ เวอร์ชันเดียวกัน กางเกงก็มีเพลงโต้งก็มีเพลงแค่นี้ อันนี้ก็มีเพลงแค่นี้ก็มีมาดู อันนี้ก็สุ่มได้ผม อันนี้ ปืนในรถมีคนมาส่งมาผม แต่ผมก็เปิดแหละ แล้วก็สีก็มี นี่ อมดาบก็สุ่มได้ครับผม ไม่น่าโทเค็นก็สุ่ม แต่ว่าของจริงไม่มี skin แล้วผม แค่นี้ แล้วที่เหลือก็ ไม่มีแล้ว เป็นนานนิดนึง มีแค่นี้มีไม่มีผม ก็มีท่าวอลแค่สองท่าที่คนเห็นท่าเปิดตัวไม่มี อะไรเนี่ย ยู อันนี้ท่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ท่ามันถึงมา เกมสกิลก็ไม่รู้ก็สกิลผมจะพูดมานะผมเอาไปเลย เกือบ8 นาทีแล้วกัน8 นาที ไม่มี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 โปรไฟล์ก็มีแค่เนี้ย ผมตั้งเป็นโปรไฟล์แม็กซิมอมหำเอ้ยหยอกครับผมก็แม็กซิมมาแหละ สายสมัยครับ ID แล้วก็ทั้งประเทศอยู่ตอนนี้ตกประเทศไอวี โอเคนี่ก็บัตรเป็นโอเคนี่ก็ของโตเกียวครับผมบัตรโคตรเยอะ โอ้ไม่ไหวตั้ง47 ก็มาดูของนี้ เน็ตเป็นไร ไม่ ใครเรา
To me.
เซตกูจะควรเซตโหมดซอมบี้ อันนี้เซตอะไรไม่รู้ไปถึงแล้วกัน สามารถวัดซิม นี่กิจกรรมก็ อย่างเงี้ยผมพอจะพูดเสียงเบานิดนึงครับผม การเติมอะไร ไปเติมมาหาเป็น ID ไก่ผม น่าจะ 10 นาทีครับผม เดี๋ยวก็ 12 นาทีก็ได้ 10 ทำไม่เกิน 10 ผมใช่ไหมครับผม เอา เน็ต เน็ต ไอ้เวรเน็ต เอาไปไหนแล้วน่ะ ดูดิ วิ่ง ไม่เป็นไร เวรเกือบแตก
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
ไม่ออกเลย ผมไม่รู้มันเป็นไรวะ โอเค จบคลิปแล้วครับผม
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings.